สวัสดีค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมสร้างธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลก ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช จังหวัดสุรินทร์ เป็นมหาทานบารมีในครั้งนี้ที่ยิ่งใหญ่ สถานที่ที่หนึ่ง วัดพระศรีเชียงของ จังหวัดเชียงราย สถานที่ที่สอง มหาวิชชาลัยธรรมิกราช จังหวัดสุรินทร์ สร้างธรรมจักรใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อการเผยแผ่ธรรมในกึ่งพุทธกาล ในการฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร เป็นทานบารมีอันยิ่งใหญ่ให้แก่ทุกท่านและครอบครัว ขอร่วมอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทั้งหลาย ในการสร้างธรรมจักรในครั้งนี้ ในสายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ เป็นที่พึ่ง ขอร่วมอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ